ไปให้ก่อน ไป เราไปใส่อย่างไรฮะน่ะ อันนี้อยู่นอกบ้านกัน
มีโชคมีลาภนะนี่
ลองบ้าน
โจกจะเข้าบ้านแล้วนะมันต้องบุกมัน
บ้านเลข บ้านเลขที่เท่าใดนะ
<laughs> เอาคนเล่นหวย
มันจะคายแล้วก็นะ
อืมอืมอันนี้งูงูเขียวกินทุกตัวนะ
อืม
ไม่ใช่คายนะ
มันมันมันกินสักคำนึงมันก็คายออกมาแล้วครับอาจารย์
ฮะ
ไม่ไม่คายออกมาหมดอ่ะ
หัวมันเข้าไปกึ่งตัวแล้วเนาะ
อ๋อมันถึงกินเข้ามาบีบเลยมันคายออกมาหมดแล้วครับ
กลิ่น
บักคาย
กินได้ไหมอาจารย์
กลิ่นเข้าให้อะ
กินอันนี้กินทุกตัว
ฮันรถกำลังกินเข้าไปฮั่นฮั่น
อืม
มาคล้ายแหละ